ก็ขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาดูคลิปเราในวันนี้ คือ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะคะ ไม่ใช่เลยหรอกก็คือไปผ่าฟันคุดมานะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยชัดด้วยประเด็นอะ เป็นว่า วันนี้นะคะเราจะมาทำตามคำขอของหลายๆคน แล้วก็ทำตามสัญญาที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้ เราจะจัดเป็น ไอ ดี ปักธงใหม่นะคะ ทุกคนนี่เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ทุกคนก็จิ้มเลย นี่ ปึ๊บ อ๋อลืมบอกนะคะ ทุกคนว่า เราไปเติมเครดิตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ ดูๆแล้วก็น่าจะมาไม่ทันคนก็เลยลงทุนเองซะเลยนะคะ ทุกคน นี่เลย กดเลย กดโอเคปุ๊บ อ่า มาหน้านี้นะคะ ทุกคนก็จะ รหัสเชื่อมเฟซนะคะ ทุกคนมีสองชั้นให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็ ปลอดภัยนะคะ เอาเป็นว่า ขอไปเคลียร์ไปเปลี่ยนอะไรให้มันเรียบร้อยนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปเจอกันที่หน้าตัวเกมเลยดีกว่า บุยบุย ก็โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ได้เข้ามาที่หน้าตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคน คือถ้าเกิดฟังไม่ชัดพูดไม่ชัดก็ทนทนฟังเอาหน่อยนะคะ ทุกคนก็คือแผลยังไม่หายดีเนาะ โอเค แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้กดเข้าไปดู กดเข้าไปดูท่าทางนะคะ ทุกคน ก็เอาเป็นว่าเป็นลุ้นพร้อมๆกันเลย นี
Chegou a hora, solta o som.
่ ก็จะมาในส่วนของ ปักธงแล้วก็ ปืนอัพอีกสี่กระบอกนะคะ ทุกคนแล้วก็ ถ้าถ้ากดคู่นี้เอาใส่เข้ามาทำไมก็ไม่รู้ตั้งสองท่านะคะ ทุกคน ก็เป็นว่าเราไปดูปืนเจ็ดกันก่อนดีกว่า ปืนแรกก็จะเป็น ปืนสกา นี่เลย นี่ อย่างเท่ ต่อมาก็จะ เป็น
Chegou a hora.
วูดแพคเกอร์นะคะ ทุกคน นี่ เสือโคร่ง ต่อมา ก็
Chegou a hora, solta o som.
ยู เอ็ม พี ไอ ดี นี้น่าจะมีแต่ปืนเก่าๆนะคะ ทุกคน ปืนใหม่ก็น่าจะมีนิดๆหน่อยๆ
Chegou a hora.
อันนี้ก็ เอ็ม พี สี่สิบ นะคะ ทุกคน นี่เลย และต่อ ไปก็จะเป็นท่ากดคู่
Chegou a hora,
นะคะทุกคน
solta o som.
อันนี้คือท่านั่งโซฟาแล้วก็ ปล่อยลูกโป่งนะคะ ทุกคน นี่ ปล่อยขึ้นฟ้านะคะทุกคน ต่อมาก็เป็นท่า
Chegou a hora.
ในอนิเมะนารูโตะ นี่เลย ต่อ มาก็ท่ากดคู่อีกแล้วทุกคน
Chegou a hora.
มี มีสองท่าเลยอะ ใส่มาทำไมตั้งสองท่า
Chegou a hora.
และไฮไลท์วันนี้นะคะ ทุกคนก็นี่เลย ปักธง ปักธงใหม่นะคะ ทุกคน แต่ก็ไม่รู้ว่ามีใครเขาฮือฮาหรือเปล่านะคะ
Chegou.
ทุกคนปักธงใหม่เนี่ย แต่ส่วนตัวก็เป็นคนชอบเล่นนะคะ ทุกคนก็เลยจัดมานะคะทุกคนเพื่อจะเอาไปแอคนี่เลย
Chegou.
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนก็มาแบบมาไวไปไวเนาะโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ใครที่อยากจะช่วยสานต่อนะคะ ทุกคนก็ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพิจารณาแล้วก็แบ่งปันกันเนาะทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย